นี่นะครับผมจะพา อุด EGR D-Max เก่านะครับ คืออุดทั้งฝั่งมอเตอร์แล้วก็ฝั่งคูลเลอร์ด้วยนะครับ ฝั่งมอเตอร์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งคูลเลอร์ตรงนี้นะครับ คือจะถอดออกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับช่องแบนเนอร์นะครับ วันนี้ผมจะมา พาอุด EGR นะครับของ Isuzu D-Max เก่านะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือ สายน้ำวนนะครับท่อน้ำวน แล้วก็แผ่นอุดแบบหนานะครับ แล้วก็แผ่นอุดแบบบางนะครับ สำหรับอุดฝั่งมอเตอร์นะครับ แบบหนาก็ ฝั่ง คูลเลอร์นะครับ นี่นะครับ ฝั่งมอเตอร์ก็จะขันน็อต ตัวนี้นะครับแล้วก็ข้างล่าง ก็2ตัวนี้ข้างล่างนี่ครับ น็อตประมาณ4ตัวนะครับ เดี๋ยวจะ ขันแล้วคอยดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมจะอุดฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งมอเตอร์ก่อนนะครับ ครับผมก็ได้ทำการขันน็อตแล้วนะครับ4ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขันออกนะครับ แล้วก็มาดูข้างในนะครับ ครับก็มาดูเลยนะครับ ดูครับความดำความสกปรกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับดูเลยครับ ดูความดำครับ ก็ดูตรง โอ้โห เดี๋ยวผมทำความสะอาดสักแป๊บนะครับแล้วก็จะใส่แผ่นเข้าไปแล้วก็จะ ทำการขันคืนนะครับขันน็อต ไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผม ทำความสะอาดแป๊บหนึ่งครับ ครับผมก็ได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นปิดเข้าไปนะครับ ผมก็ทำไม่ได้มากนะครับผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้นะครับ แล้วก็จะเอามอเตอร์ใส่กลับขึ้นไป นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่มอเตอร์แล้วขันกลับคืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขันน็อตเสร็จแล้วค่อยมาดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับผมก็ทำการขันเสร็จแล้วนะครับ ทั้ง4ตัวก็จะประมาณนี้ครับแน่นเหมือนเดิมนะครับ แค่ใช้บล็อกเบอร์12นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ต้องถอด ท่ออินเตอร์ออกก่อนนะครับ ก็จะไม่เกะกะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดท่ออินเตอร์ออกนะครับแล้วก็ มาดูเลยนะครับว่าทำอย่างไรต่อนะครับ ครับผมก็ ถอดท่ออินเตอร์ออกแล้วนะครับ แล้วก็ท่อ สายดักไอนะครับถอดออกจากตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ดูภายในท่ออินเตอร์กันหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ทิ้งไอ้ สายดักไอนะครับ ดูข้างในครับ มีน้ำมันเครื่องเยอะเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับช่างมัน รถใช้งานครับ แล้วก็จะทำการขันน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อเอาตัวนี้ออก แล้วจะขันตัวนี้นะครับ2ตัวนี้แล้วก็2ตัวข้างใน เดี๋ยวผมจะขันออกเลยนะครับ ครับผมขันน็อตตัวนี้ออกแล้วนะครับ มีน็อต1แล้วก็2แล้วก็3ตัวนะครับ ก็ทำการถอดสายน้ำออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกแล้วก็จะขันน็อต ที่เหลือต่อเลยนะครับ ครับผมก็ทำการขันน็อตออก หมดแล้วนะครับ1 2แล้วก็มีตัวนี้นะ3 4 5นะครับ5ตัวนะครับ แล้วก็ทำการถอด สายหม้อน้ำนะครับสายน้ำออก2สายนะครับ มันเก่ามากแล้วครับแข็งแล้ว ก็จะ ดึงออกมาเลยนะครับ จะมีน้ำไหลออกมานะครับ ข้างในท่อก็จะดำๆ ก็จะมีประเคนมาด้วยนะครับ เราก็จะประเคนไปใส่ แล้วก็ประเคนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ที่เดิมนี่แหละครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการถอดออกมาข้างในก็จะ กระปุกดำๆหน่อยครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะ เขม่าเยอะหน่อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถอดยากอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เกะกะก็ถอด ออกได้เพิ่มนะครับแถวนี้แต่ว่าผมถอดได้อยู่ครับ แล้วผมก็จะทำการขัน น็อต2ตัวนะครับเพื่อคลายเอาสายน้ำออกก่อนนะครับ แล้วก็ จะทำการใส่แผ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับผมก็ได้ทำการ อุดแผ่นแล้วนะครับแล้วก็ขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วน็อตตรงนี้ผมก็ขันคืนที่เดิมนะครับ ว่าจะถอดออกไว้ก็ไม่รู้จะไว้อย่างทิ้งไปเฉยๆ ก็เลยเอาใส่ไว้ที่เดิม แล้วก็สายน้ำนะครับ สายน้ำวนตรงนี้นะครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ รัดให้ดีๆนะครับรัดให้แน่นนะครับ เผื่อหลุดออกมาจะแย่เลยนะครับตรงนี้ ตรงข้อรัดมัน ก็จะประมาณนี้นะครับ อุด เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำนานอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ขันยากพอสมควร เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่ท่ออินเตอร์แล้วก็จะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่า เป็นประมาณไหนนะครับ ครับก็ใส่ท่ออินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโล่งขึ้นเยอะเลยครับ นี่นะครับ โล่งขึ้นเยอะเลยครับ มาดูอีกฝั่งนะครับฝั่งมอเตอร์ นี่นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการอุด EGR ของ D-Max เก่านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงคลิปอะไรก็ รอดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ